นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง แต่งเมียผี ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหาบเล่ไปที่ไร่เพื่อจะขุดมันเทศ นางผู้นี้มีชื่อว่านางช้อย เธอเป็นหญิงตัวเล็กๆ หน้าตาจิ้มลิ้ม กำลังหาบเร่ไปขุดมันเทศตามพ่อแม่ แต่แล้วจู่ๆ ก็ได้มีชายใจดีเดินมาช่วยช้อยหาบเร่ เพราะรู้สึกว่านางช้อยหน้าตาน่ารักเป็นอย่างมาก ชายผู้นี้มีชื่อว่านายทูล นายทูลแอบมองนางช้อยมาสักพัก เพราะตนรู้สึกถูกใจหญิงสาวผู้นี้เป็นอย่างมาก และไม่รอช้าที่จะเข้าไปทักทายทำความรู้จัก แม่นาง หาบเร่ไปที่ไหนกันหรือ ให้ข้าช่วยเถิด ฉันจะหาบไปช่วยพ่อแม่ขุดมันเทศจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ คนนี้ช่างมีน้ำใจจริงๆเลย ไม่เป็นไรหรอก ข้าก็เต็มใจช่วย ว่าแต่แม่นางชื่อว่าอะไรล่ะ ฉันชื่อช้อยจ้ะ แล้วคุณชื่ออะไรจ๊ะ ข้าชื่อทูล เรียกว่าพี่ทูลก็ได้ ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอเป็นอย่างมาก ต่อมาไม่นาน ทั้งคู่ก็สนิทสนมกลมเกลียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่ก็ตกลงปลงใจเป็นคู่รักกันในที่สุด และคบหาดูใจกันมาถึงสิบปี นายทูลและนางช้อย ต่างคนต่างเป็นผัวเมียที่ดีต่อกัน นางช้อยเป็นเมียที่ซื่อสัตย์ นายทูลก็ไม่เคยนอกใจนางช้อยเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเมียรักตนเป็นอย่างมาก ระหว่างที่คบหาดูใจกันเป็นระยะเวลานานเกือบสิบปีนั้น ทั้งสองก็ต่างมีทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นแตกแยกกันแต่อย่างใด เมื่อทั้งคู่ทะเลาะกันได้ไม่นาน แล้วก็กลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิม และเข้าใจกันมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ ทั้งสองสัญญากันว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันตลอดไป และอีกไม่นาน นายทูลก็ได้ตกลงกับนางช้อยว่าจะตกแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันเร็วๆนี้ ทำให้เพื่อนของนายทูลอิจฉาเป็นอย่างมาก เพื่อนนายทูลนั้นมีชื่อว่านายทิศ นายทิศเป็นเพื่อนรักของนายทูล ที่ตนนั้นแอบรักนางช้อยเช่นกัน และนายทิศชอบนางช้อยมาก่อนนายทูลซะอีก และไม่เคยบอกนายทูลว่าตนแอบชอบนางช้อยอยู่เหมือนกัน และรักเป็นอย่างดีมาก ทำให้นายทิศอิจฉาตาร้อนเป็นอย่างมาก และโกรธนายทูลมาโดยตลอด แต่ตนกลับทำตัวเป็นปกติ ไม่แสดงอาการใดๆออกมา รอคอยเพียงวันเวลาที่จะแก้แค้นนายทูลที่เป็นเพื่อนรักของตน เมื่อนายทิดทราบว่าเพื่อนรักของตนกำลังจะแต่งงานออกเรือนกับนางช้อย ยิ่งทำให้นายทิดนั้นรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เพราะรับไม่ได้ เพราะผู้หญิงที่ตนแอบรักนั้นกลายไปเป็นเมียของเพื่อนรัก ตนคงทำใจไม่ได้อย่างแน่นอน จึงเป็นเหตุทำให้นายทิดคิดร้าย และจะแก้แค้นนายทูล แต่แล้ววันหนึ่ง นายทิดก็มาหานายทูลที่บ้าน เพื่อจะชวนเพื่อนรักให้ดื่มสุรา เลี้ยงฉลองกัน แกล้งทำเป็นว่าเพื่อนรักนั้นจะตบแต่งงานออกเรือน แต่นั่นก็เป็นแผนการชั่วร้ายของนายทิดเพื่อจะล่อหลอกให้นายทูลออกจากบ้าน และเวลานั้นนางช้อยกำลังอยู่บ้านเพียงคนเดียว ไอ้ทูลอยู่หรือเปล่า ข้าจะมาชวนออกไปดื่มสุรากันหน่อย เสียงทิดตะโกนดังเรียกนายทูลอยู่หน้าบ้าน ทันใดนั้นต่อมาไม่นานก็มีเสียงเปิดประตูขึ้น ปรากฏว่าเป็นนางช้อยเมียของนายทูล อ้าวพี่ทิดมาหาพี่ทูลหรือจ๊ะ รอก่อนนะจ๊ะ พี่ทูลกำลังไปตักน้ำใส่โอ่งข้างบ้าน จ้าแม่ช้อย พี่รอได้เสมอ นางช้อยเมื่อเห็นว่าคนที่มาเรียกหน้าบ้านคือนายทิดเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของผัวตน จึงไม่รีรอที่จะเปิดประตูให้นายทิดเข้ามารอที่บ้าน เมื่อเวลาผ่านไปสิบนาที ทูลก็ตักน้ำเสร็จ และก็เดินมาทักทายเพื่อนรักของตนทันที อ้าวไอ้ทิดมาชวนไปดื่มสุราอีกแล้วเหรอวะ แน่สิวะ มาเลี้ยงฉลองให้เองกับนางช้อย ได้ข่าวว่าจะแต่งงานออกเรือนกันไม่ใช่เหรอ เอ็งนี่มันรู้ไวจริงๆ ขอบใจมากนะเพื่อน ว่าแต่เมียเอง จะว่าไหมล่ะที่เราจะไปดื่มสุรากัน เมื่อนายทูลได้ยินเช่นนั้น จึงหันไปมองเมียของตนที่กำลังเย็บผ้าอยู่ และนางช้อยก็เหลือบหันมามองนายทูล นายทูลจึงพูดขึ้นว่า เมียข้าไม่ห้ามอะไรหรอก จะไปกินเลยไหมล่ะ นางช้อยเป็นคนที่ตามใจผัวของตน ไม่เคยบังคับห้ามใดๆ ตัวนายทูลเลยแม้แต่น้อย ส่วนตัวนายทูลเองก็รู้ลิมิตการดื่มสุรา เพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับภรรยาที่รักของตน จากนั้นทิดจึงตกลงกับทูล ออกไปดื่มสุรากันเสร็จ ทูลก็โอบกอดกับเมียของตนก่อนจะออกจากบ้าน ตัวนายทิดเห็นเช่นนั้น จึงโกรธเป็นอย่างมาก ไม่นานทั้งสองก็ออกไปดื่มกันตามปกติ เป็นเวลาที่เหมาะสม ที่นางช้อยอยู่บ้านเพียงผู้เดียว และแล้วทั้งคู่ก็ได้ออกไป นี่ก็เป็นเวลาเริ่มแผนการของตน ไอ้ทูลเอ้ย ข้าลืมของไว้ที่บ้านเอง ข้าขอกลับไปเอาก่อนนะ เองไปก่อนเลย ทูลที่ได้ยินเช่นนั้นจึงไม่รู้สึกสงสัยอะไรแต่อย่างใด เพราะทิศเป็นเพื่อนรักของตน เขาจึงรีบเดินไปรอก่อนที่ร้าน เออ เอ็งก็ไปเอาของที่บ้านแล้วกัน เมียข้าคงเก็บไว้ให้อยู่แหละ พูดจบ ทูลจึงเดินไปทันที เมื่อทิศเดินย้อนกลับมาที่บ้านของตน ก็พบนางช้อยที่นั่งเย็บผ้าอยู่หน้าบ้าน จึงแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร อ้าวพี่ทิศกลับมาทำไมหรือจ๊ะ ข้าก็กลับมาหาแม่ช้อยสิจ๊ะแม่ช้อยคนสวย ช้อยที่ได้ยินทิศพูดอย่างนั้น จึงรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตนเองเป็นอย่างมาก พี่กลับมาหาช้อยทำไมล่ะจ๊ะ แล้วพี่ทูลล่ะ แม่ช้อยไม่รู้จริงๆหรือว่าพี่ชอบแม่ช้อยมานานแล้วนะ ทำไมแม่ช้อยถึงไปเป็นเมียไอ้ทูลเพื่อนรักของพี่แล้ว พี่ทิศบ้าไปแล้วหรือจ๊ะ พี่ทูลเป็นคนรักของข้านะ เวลามันผ่านไปร่วงเลยมานาน จนข้าทั้งสองจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ทำไมพี่เพิ่งมาบอกตอนนี้ ช้อยไม่ได้ชอบพี่ทิศหรอกจ้ะ ช้อยรักพี่ทูล แล้วช้อยจะไม่มีวันนอกใจพี่ทูลเป็นอันขาด พี่ทิศกลับไปเถอะ ทิศเมื่อได้ยินคำพูดของนางช้อย ทำให้ตนรู้สึกโมโห จึงเก็บอาการไม่อยู่เลยคิดที่จะทำร้ายนางช้อย ช้อยไม่ชอบพี่ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นช้อยดื่มน้ำนี่สิ ไอ้ทูลมันฝากมาให้ เห็นบอกว่าช้อยชอบดื่มน้ำมะพร้าว ขอบคุณจ้ะพี่ทิศ งั้นข้าไปก่อนนะ ช้อยรับน้ำมะพร้าวของนายทิศที่อ้างว่านายทูลเป็นคนนำมาฝาก แล้วจึงดื่มน้ำมะพร้าวที่ผสมยาเข้าไป นายทิศใส่ลงไปในนั้น ด้วยความที่ช้อยดื่มน้ำมะพร้าว และเธอชอบเป็นอย่างมาก เธอจึงดื่มเข้าไปโดยไม่คิดอะไร หลังจากที่ดื่มไม่นานนั้น นางช้อยก็มีอาการสั่น ชักเกร็งและมีน้ำลายฟูมปากหมดสติ แล้วในที่สุด เธอก็สิ้นลมจากไป โดยไม่มีใครรู้ว่านางช้อยสิ้นลมหายใจไปแล้ว เมื่อนายทิศทำตามแผนตนได้สำเร็จ นายทิศจึงเดินทางออกไปหานายทูลตามปกติ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่ทูลดื่มสุราสังสรรค์กับเพื่อนๆเสร็จ นายทูลก็รีบกลับมาหาภรรยาของตน พี่ทูลกลับมาแล้วหรือจ๊ะ ช้อยพูดด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยือก เสียงที่ยานมากกว่าปกติที่ช้อยเป็น จึงทำให้ทูลแปลกใจเล็กน้อย พี่กลับมาแล้วว่าแต่ช้อยไม่สบายหรือ ตัวเย็นขนาดนี้ เสียงก็ยานผิดปกติ พี่ทูลคิดไปเองหรือเปล่าจ๊ะ ฉันว่าพี่ทูลเมาแล้ว พี่ทูลกลับไปนอนเถอะ ทูลก็เลยรู้สึกว่าตนเองอาจจะเมาไปจริงๆ จึงเข้าบ้านไปนอนตามปกติโดยไม่คิดอะไร เมื่อเวลาผ่านไปได้สามวัน ทูลรู้สึกกลิ่นเหม็นแปลกๆ เป็นกลิ่นสาบเน่าๆ แสบจมูก เขาจึงสงสัยว่าเป็นกลิ่นอะไร พอช้อยเดินเข้ามาใกล้ๆ กลิ่นนั้นก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้นายทูลรู้ว่าเป็นกลิ่นสาบเหม็นเน่าจากตัวนางช้อย ปกตินางช้อยไม่เคยมีกลิ่นตัวกลิ่นกายเช่นนี้ ทูลจึงรู้สึกผิดปกติ จึงทักท้วงขึ้นว่า แม่ช้อย ไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมกลิ่นตัวถึงเหม็นขนาดนี้ล่ะ ขอโทษนะจ๊ะพี่ทูล ฉันไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้ว สบู่ถูตัวก็หมดจ้ะพี่ อ้าว ทำไมไม่บอกพี่ล่ะ พี่จะได้ไปซื้อมาให้ แต่ไม่เป็นไรหรอก แม้ว่านางช้อยจะตัวเหม็นขนาดไหน พี่ทูลก็รักช้อยเช่นเดิม พูดจบ ทูลก็เข้าไปกอดเมีย โดยไม่รังเกียจแต่อย่างใด เพราะตนคิดว่ามั่นใจในตัวเมียคนนี้แล้ว ตนก็ให้เกียรติเมียมาก พอตกเย็นเป็นเวลาที่ทั้งคู่กำลังหลับไหล ทูลก็เกิดฝันว่า ตนเจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นนางช้อยเมียของตน ที่กำลังนั่งร้องไห้ และพูดขึ้นว่า พี่ทูล พี่ทูลช่วยฉันด้วย ไอ้ทิดเพื่อนรักของพี่ทูลมันทำฉัน นายทูลเมื่อฝันอย่างนั้น เห็นเธอนั่งร้องไห้ทั้งน้ำตา นายทูลจึงคิดว่าตนฝันร้าย จึงสะดุ้งตื่นขึ้น หายใจอย่างรวดเร็ว ด้วยความตกใจเพราะเป็นห่วงภรรยาตน แต่เมื่อตื่นขึ้นมานั้น นายทูลก็พบนางช้อยที่นอนอยู่ข้างกายตน จึงคิดว่าตนนั้นฝันร้าย แต่ก็ยังแปลกใจ เพราะกลิ่นตัวของนางช้อยก็เริ่มเหม็นเน่าแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นที่เหม็นเน่านั้นทำให้นายทูลแทบอาเจียนออกมา แต่เขาก็ไม่กล้าลุกไปไหน หากเมียตื่นขึ้นแล้วไม่พบตน กังวลว่ากลัวเมียจะคิดมาก และคิดว่าตนรังเกียจ นายทูลจึงหลับไปพร้อมกับกลิ่นที่เน่าเหม็นของนางช้อย เช้าวันต่อมา ช้อยและทูลตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตตามปกติ และเตรียมจัดงานแต่งเพื่อจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จู่ๆทิดก็มาหาทูล เพราะทิดยังสงสัยว่าทำไม ยังไม่มีข่าวคราวเสียชีวิตของนางช้อย เมื่อทิดเดินมาถึงที่บ้านนายทูล จึงได้เห็นว่าตนตกใจเป็นอย่างมาก ที่นางช้อยยังไม่เสียชีวิต ทูลจึงแปลกใจและเป็นกังวลใจมาก เขาจึงไม่แน่ใจว่านางช้อยนั้นได้กินน้ำมะพร้าวเข้าไปแล้ว และยังไม่เชื่อสายตาตนเอง ตัวนายทิศก็ได้เข้ามาทักทายเพื่อนรักตามปกติ ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันนั้น สายตาของนางช้อยก็จ้องมองที่ตัวนายทิศ เปลี่ยนเป็นสีแดง จ้องนายทิศด้วยความโกรธแค้น ร่างที่เน่าๆไม่สวยเหมือนเมื่อก่อน ค่อยๆปรากฏให้นายทิศเห็น เมื่อตัวนายทิศเห็นเช่นนั้น จึงตกใจและตะโกนขึ้นว่า อีช้อยมันเป็นผีนี่หว่าไอ้ทูล สิ่งที่นายทิศเห็นทำให้เขาผวาเป็นอย่างมาก จึงรีบวิ่งหนีกลับไป ทูลได้ยินพูดเช่นนั้น จึงสงสัยว่าทำไม ถึงพูดว่าเมียตนเป็นผีเช่นนั้น จึงหันหลังกลับไปมองนางช้อย ก็ยังเห็นว่านางช้อยเป็นเหมือนคนปกติเช่นเดิม ไม่นาน ชาวบ้านก็ต่างเล่าลือกันว่า นายทูลมีเมียเป็นผี เพราะเมื่อใครเดินผ่านแล้ว ก็ต่างเห็นว่า ทูลใช้ชีวิตอยู่กับเมียผี โดยที่ตนเองนั้นไม่รู้ตัว และไม่มีใครที่จะกล้าเข้ามาในบ้านนายทูลอีกเลย ทิศหลังจากที่รู้ว่าช้อยสิ้นลมจากไปแล้วจริงๆ เขาก็ไม่เคยกลับมาหานายทูลเพื่อนรัก เพราะตนกลัวนางช้อยเป็นอย่างมาก ทูลใช้ชีวิตกับเมียผีแบบนี้ทุกวัน โดยที่ไม่รู้ว่านางช้อยเมียของตนนั้นได้สิ้นลมจากไปนานแล้ว เขาก็ยังทำทุกอย่างเป็นกิจวัตรประจำวันเช่นเคย แม้กลิ่นของนางช้อยจะเหม็นขึ้นทุกวัน ทูลก็ไม่เคยสงสัยอะไร จนกระทั่งมาวันหนึ่ง เมื่อถึงงานวันแต่ง นายทูลก็แปลกใจเป็นอย่างมาก ว่าทำไมไม่มีใครมาที่งานแต่งของตนเลยสักคน แม้แต่นายทิศเพื่อนรักก็ไม่มา ทำให้ทูลนั้นอดสงสัยไม่ได้ เพราะไม่เห็นหน้าของนายทิศเพื่อนรักตั้งแต่วันนั้น แปลกใจเลยจริงๆแม่ช้อย ทำไมถึงไม่มีใครมางานแต่งเราเลย ช้อยที่ได้ยินอย่างนั้นจึงร่ำไห้ต่อหน้านายทูล พร้อมกับบอกความจริงให้ผัวรู้ พี่ทูลจ๊ะ จริงๆแล้วข้าสิ้นลมจากไปนานแล้ว ไอ้ทิศเพื่อนรักพี่ มันทำร้ายข้า มันทำน้ำมะพร้าวใส่ยาให้ช้อยดื่ม จนช้อยสิ้นลมจากไป ช้อยรักพี่ทูลนะจ๊ะ ช้อยขอโทษที่เราสองคนไม่สามารถครองคู่กันได้ ช้อยพูดด้วยน้ำเสียงอันสั่นคลอนและร้องไห้ออกมา ร่างจริงๆของนางช้อยก็ค่อยๆปรากฏให้นายทูลเห็น ทูลจึงตกใจเป็นอย่างมาก และทำให้ทูลร้องไห้เสียใจ และยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ยังไม่พร้อมที่จะรับความจริง พร้อมทั้งโมโหและโกรธนายทิศเพื่อนรักของตนเป็นอย่างมาก ที่ทำกับตนแบบนี้ ทำให้ทูลโกรธแค้น และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทูลปล่อยให้ทิศกลับมาทำร้ายเมียที่รักของตนแบบนี้ได้อย่างไร เมื่อนายทูลรู้ความจริงทั้งหมด เขาก็ยังปล่อยให้งานแต่งดำเนินไปเรื่อยๆ จนจบพิธี พระและแขกที่มาในงานต่างแปลกใจว่านายทูลแต่งงานกับผู้ใดในงาน ไม่มีเจ้าสาว มีเพียงแค่นายทูล และก็ไม่มีใครเห็นนางช้อย ในที่สุด ทูลและช้อยก็ได้เป็นสามีภรรยากัน ทูลตัดสินใจไม่มีใครคนอื่นอีกเลย เพราะตนรักช้อย สัญญากันว่าจะรักและจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่สนใจสายตาผู้อื่นว่าเขาจะมองยังไง แม้ว่าตนจะมีเมียเป็นผี และถึงนางช้อยจะเสียชีวิตไปแล้ว นายทูลก็ยังยึดคำมั่นคำสัญญาของตน ที่เขาเคยให้สัญญาไว้กับนางช้อย ว่าจะรักและซื่อสัตย์กับนางช้อยตลอดไป หลังจากงานแต่งผ่านไป ทูลก็ได้เข้าไปแจ้งทางการ เพื่อให้มาจับนายทิศผู้เป็นเพื่อนรัก และแล้วในที่สุดนายทิศนั้นก็ได้รับกรรมถูกจับเข้าห้องขังตลอดไป ส่วนนายทูลและเมียผีนางช้อย ก็ได้อยู่ครองคู่กัน ส่วนนายทูลก็หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้นางช้อยผู้เป็นเมีย พอนางช้อยได้รับผลบุญ ร่างผีของเธอก็กลับมาสวยงามเช่นเดิม และทั้งคู่ก็ได้ครองคู่กันแบบนี้ตลอดไป และก็เป็นอย่างนี้จนกว่านางช้อยจะได้หมดวาระที่อยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ได้ไปเกิดใหม่ พอเวลาผ่านไปเนิ่นนาน นางช้อยก็ได้ไปเกิด ส่วนนายทูลนั้นก็เลยตัดสินใจว่าตนจะบวชตลอดชีวิต เพราะเขาตั้งใจไว้แล้วว่าตนจะมีเมียเป็นนางช้อยเพียงคนเดียวเท่านั้น จึงตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศบุญให้กับนางช้อย และหวังว่าในภพชาติหนึ่ง ทั้งคู่จะได้กลับมาครองรักกัน แล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่เป็นเพียงนิทานเรื่องเล่าที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้ม ได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ